สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ก็เห็นกล้วยไม้ที่บ้านนะคะ สวยมากเลยค่ะ ก็เลยอยากจะเอามาให้เพื่อนๆชมนะคะ กล้วยไม้นี้ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ ปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยอะไร ทั้งหลายนะคะ ที่ขายตามร้านต้นไม้นะคะ ไม่ได้ใส่เลยนะคะ แต่ว่า มองมาแล้วสวยสดชื่นจังเลยค่ะ ก็เลยอยากจะนำ เคล็ดลับ นำ วิธีปลูกกล้วยไม้สวยๆเอาไว้ดูที่บ้านแบบง่ายๆนะคะ ไม่ต้อง อะไรมากนะคะ อันนี้คือไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้ใส่ ปุ๋ย ไม่ได้ใส่สิ่งที่เป็นวิทยาศาสตร์เลยนะคะ อันนี้คือ ธรรมชาติจริงๆค่ะ รดน้ำอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะ มองเห็นกล้วยไม้ที่บ้านแล้วสดชื่นจังเลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเดือน มกราคมนะคะ เนี่ยค่ะ เขาออกช่อดอกนานด้วยนะคะ เนี่ยเกือบเดือนแล้วนะคะ ตั้งแต่ เกือบ2 เดือนแล้วนะคะเนี่ย เขาออกดอกมาตั้งแต่ เข้าฤดูหนาวแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเขาก็จะบานทนด้วยนะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ ไม่ได้ใส่ อะไรทั้งนั้นเลยนะคะ คือรดน้ำอย่างเดียว เนี่ยค่ะ แล้วก็เขาก็จะออกช่อดอกมาเยอะ ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เห็นไหมคะ เนี่ยมีช่อดอกเพิ่มขึ้นด้วย กล้วยไม้นี้ก็เป็นกล้วยไม้ต้นเดียวกัน กับที่ลงคลิปครั้งที่แล้วนะคะ เคล็ดลับก็คือเอามาใส่ เอามาติดกับต้นไม้ใหญ่นะคะ ต้นไม้ต้นนี้คือต้นอะไรก็คือเป็นดอกพุธนะคะ ดอกพุธจักรนะคะ ดอกพุธจักรก็คือดอกพุธนั่นแหละค่ะ แต่ว่าดอกก็จะเป็นสีขาวแล้วก็ ลักษณะดอก บริเวณที่มันเป็นขาวๆมันจะเหมือนกงจักรอะค่ะ ก็เลยเรียกว่าดอกพุธจักร แต่ว่า ตอนนี้เป็นฤดูหนาวนะคะ มันก็จะไม่มีดอกแล้วนะคะ พุธจักรก็คุณครูสังเกตว่าต้นไม้ต้นนี้นะคะ ก็จะออกดอกสีขาวๆประมาณ ช่วงฤดูแล้งอะค่ะ เขาถึงจะออกดอก ตอนนี้ก็มีแต่เมล็ดนะคะ เมล็ดแห้ง โอ้มีอยู่ค่ะหนึ่งอันนะคะ นู่นนู่นสีขาวๆ แต่ มันเล็ก มันน้อยอะค่ะ ตามปกติถ้าเป็นฤดูแล้งเนี่ย ต้นไม้ต้นนี้จะ มีดอกพุธร่วงลงมานะคะ ดอกสีขาวจะร่วงลงมาตามพื้น เป็นสีขาวไปหมดเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เขา ไม่มีอะค่ะ ก็เป็นตามธรรมชาตินะคะ มันเป็นฤดูหนาว เดี๋ยวนี้เราก็มาชมกล้วยไม้ไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ ดอกกล้วยไม้เห็นแล้วอยากอวดนะคะ กล้วยไม้นี้ก็เป็นกล้วยไม้ ที่คุณครูลงคลิปไปครั้งที่แล้วนะคะ ที่ว่าเอามาติดกัน ที่ว่าคุณครูเอามาติดกับต้นไม้ใหญ่นะคะ รากของเขาติดกับต้นไม้ใหญ่แล้วมันก็จะสวยอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องดูแลอะไรเลยค่ะ รดน้ำอย่างเดียว เดี๋ยวพาไปชมนะคะว่าเขา กล้วยไม้เขา รากติดแล้วเป็นยังไงนะคะ บางคนไม่เคยเห็นนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นรากกล้วยไม้ใช่ไหมคะ แล้วก็ เวลาเขาติดแล้วมันจะคือส่วนนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย อันนี้คือรากกล้วยไม้นะคะ เนี่ยค่ะ คือรากกล้วยไม้ทั้งหมดเลยนะคะ พอเขาติดแล้วมันก็จะคือ เนี่ยค่ะ ที่เป็นดอกสีชมพูอยู่ฝั่งโน้นนะคะ ที่คุณครูโชว์ไปตอนต้นคลิปมาค่ะ สีชมพู ต้นของเขาก็คือต้นนี้นะคะ นี่ต้นนี้ แต่ว่าดอกเขาจะ ชู ไปฝั่งโน้นนะคะ เพราะว่าแสงแดดจะอยู่ฝั่งโน้นนะคะ เขาก็เลยจะชูไปหาแสงฝั่งโน้น นะคะ เห็นไหมคะ จากคลิปที่แล้วคุณครูก็จำได้ว่าลงไปประมาณ 3 เดือนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เข้าฤดูหนาวแล้วก็ รากของกล้วยไม้ที่นำมาติดไว้กับต้นไม้เขาก็เกาะ เรียบร้อยแล้วนะคะ พอเกาะแล้วเราก็ ไม่ต้องดูแลมากค่ะ ปุ๋ยน้ำปุ๋ย ใบปุ๋ยวิทยาศาสตร์ทั้งหลายก็ไม่ได้ใส่นะคะ คือตื่นเช้ามาก็รดน้ำอย่างเดียวค่ะ ก็รดน้ำอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ แล้วเขาก็บานเกือบจะ2 เดือนแล้วนะคะ เนี่ยบานทนด้วยนะคะ หมายถึงว่าดอกเขาอะค่ะ เขาบานทนด้วย เป็นเพราะว่าเราเอาไปเกาะกับต้นไม้นะคะ นี่ค่ะ เพราะตามธรรมชาตินะคะ กล้วยไม้เขาจะเป็นไม้ ประเภทกาฝากนะคะ กาฝากคือเขาจะอิงอยู่กับต้นไม้ใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ รากเขาจะอิงอยู่กับต้นไม้ใหญ่แบบนี้ คือ จากประสบการณ์คุณครูนะคะ จากประสบการณ์การปลูกกล้วยไม้นะคะ ก็มีต้น คุณครูเคยเอาไปใส่กับต้นมะยมนะคะ แต่ว่า เขาไม่เกาะนะคะ หรือเกาะก็เกาะนิดนึงแล้วมันไม่สวยอะค่ะ แล้วก็ดอกก็บานไม่ทนเท่ากับการที่เราเอามาเกาะกันกับต้น ต้นพุทธนะคะ จะเป็นเพราะต้นพุทธเขาจะมีเป็น ลำต้นเขาจะเป็นลักษณะ เป็นช่องว่างแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ช่องว่างแบบนี้ แล้วรากของเขาสามารถยึดเกาะได้นะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูก็จะไปปลูก ต้นพุทธกงจักรเพิ่มนะคะ เพราะว่าครูเป็นคนชอบกล้วยไม้ แต่ว่า เป็นคนไม่ค่อยมีเวลานะคะ คือ เวลาส่วนใหญ่ก็สอนหนังสือ แต่ว่าชอบดอกไม้กล้วยไม้แบบนี้แหละค่ะ เคยเอาไปปลูกตาม แบบที่เขาใส่แขวน เหมือนร้านต้นไม้ค่ะ แต่ว่ามันต้อง ใช้เวลาดูแลเยอะ ใส่ปุ๋ยนู่นนั่นนี่เยอะด้วยนะคะ ถ้าเราจะปลูกแบบนั้นแล้ว ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ ก็สำหรับคนที่มีเวลาน้อย นะคะ คือตื่นเช้ามาก็ รดน้ำ สวนนี้ก็เป็นสวนเล็กๆนะคะ ก็รดน้ำไม่ถึง5นาทีค่ะ ก็ ที่สวนหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีนะคะ ต้น เข็ม แบบนี้นะคะ ตื่นเช้ามาก็รดเข็ม แล้วก็ อันนี้ก็เพาะ เป็นฟักทองนะคะไว้ แล้วก็มี เนี่ยค่ะ ดอกกล้วยไม้ แล้วก็ต้นกล้วย แค่นี้เองค่ะ ก็ใช้เวลารดไม่ถึง5นาทีนะคะ ก็มีอยู่เท่านี้ค่ะ ก็ ตื่นเช้ามาก็รดบางทีก็วันเว้นวันนะคะ บางทีก็2วันค่อยรดแบบนี้นะคะ เขาก็ไม่ตายนะคะ ดอกเขาก็บานทนด้วยนะคะเนี่ย ค่ะ ก็ จบคลิปแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากปลูกกล้วยไม้แต่ว่า ไม่มีเวลา ดูแล แล้วก็อยากจะให้ ดอกเขาบานสวยๆ บานทน บานนานๆ ให้ดูชื่นใจแบบนี้นะคะ ก็แนะนำว่าให้เอาไป ติดกับ ต้นไม้ใหญ่นะคะ ต้นไม้ใหญ่ที่แนะนำนะคะ ก็คือ ต้นพุทธกงจักรนะคะ ต้นพุทธกงจักรนี้ปลูกมาประมาณ เกือบ5ปีแล้วค่ะ น่าจะประมาณเกือบนะคะ เกือบจะ5ปีแล้ว จำไม่ได้เท่าไหร่แล้วค่ะ คุณแม่เอามาปลูกนะคะ แต่ว่าก็นานนานแล้วค่ะ ปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆ เล็กแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ พุทธกงจักร เนี่ยค่ะ อันนี้คือพุทธกงจักรนะคะ อันนี้คือเมล็ดเขาหล่นลงไปแล้วเขาก็เป็นดอกไม้แบบนี้ แล้วก็ พอเขาโตขึ้นมาเขาก็จะได้ แบบนี้ เป็นลำต้นใหญ่ขึ้นมานะคะ แล้วคุณครูก็เอากล้วยไม้มา เอารากเข้ามาติดนะคะ พอรากเข้ามาติดแล้ว เราก็จะได้กล้วยไม้ที่บานทนบานนาน ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ปุ๋ยอะไรก็ไม่ต้องใส่นะคะ รดน้ำอย่างเดียว แต่ว่าถ้าจะใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย แต่ว่าที่เห็นนี่คือคุณครูก็ ไม่ได้ใส่นะคะ ก็ให้เขาเกาะอยู่บนต้นไม้นะคะ เขาก็บานทนบานนาน บานเกือบจะ2เดือนแล้วนะคะ เขายังไม่ เหี่ยวไม่เฉาเลยค่ะ เป็นต้นไม้ที่สวยมากเลยนะคะ ค่ะ จบคลิปแล้วค่ะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับนำมาแนะนำสำหรับผู้รักกล้วยไม้ แล้วก็อยู่บ้านก็อยากจะมีดอกไม้สวยๆเอาไว้ชื่นชม พักผ่อนหย่อนใจมองมาก็สุขใจนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้จบแล้วค่ะ อย่าลืมนำกล้วยไม้ไปเกาะต้นไม้ใหญ่ๆหน้าบ้านนะคะ จะได้มีกล้วยไม้สวยๆไว้ชม เวลาเราเครียดๆหรือว่าพักผ่อนเนี่ยค่ะ มองมาก็หายเครียดได้ดีเหมือนกันนะคะ สวยๆค่ะ ของสวยๆงามๆไว้ชมหน้าบ้านนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ จบแล้วค่ะ คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ให้ชมอีกสวยนะคะเนี่ย ค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ